สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับผม ผมจะขออนุญาตนะครับอธิบายนะครับเกี่ยวกับ โทเลาสักนิดหนึ่งนะครับ พอดีช่วงนี้เห็นมีลูกห่านโทเลาออกมาค่อนข้างจะ เยอะนะครับหมายถึงว่าในท้องตลาดเองนะครับผม ทีนี้ ก็มีให้เลือกนะครับหลากหลายราคานะครับหลากหลายฟาร์มนะครับผม ก็ จะขออธิบายอย่างนี้นะครับ ที่เราเห็นนะครับว่ามีหลากหลายราคานะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆนะครับก็จะพบว่า ห่านนะครับ จะมีทั้งลูกผสมและสายพันธุ์แท้นะครับผม แล้วก็จะอธิบายเรื่องลูกผสมและสายพันธุ์แท้นะครับ หลักๆเลยเนี่ย สายพันธุ์แท้นะครับผม ก็จะมีลักษณะ ขนคอนะครับ หรือว่าคางนะครับหรือว่าสีสันนะครับที่แตกต่างนะครับจากลูกผสมอย่าง อย่างเห็นได้ชัดนะครับถ้าเกิดยังไม่ใช่ลูกผสมแบบ เลือด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอย่างเงี้ยหรือก็ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ อ่าก็จะขอยกตัวอย่างของห่านของผมเองละกันห่านของผมเนี่ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับ ว่าเป็นสายพันธุ์แท้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่า เอ่อเลี้ยงมาแล้วก็ ศึกษามานะครับกว่าจะได้มาก็ค่อนข้างจะยากยากเย็นนะครับผม นี่นะครับก็ให้ดูเพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับก็อย่างตัวนี้นะครับเป็นตัวเมียนะครับก็ดูได้เหมือนกันนะครับตัวผู้ตัวเมียนะครับ วิธีการดูนะครับ ก็ดูที่ปากนะครับ บริเวณบริเวณปากเนี่ย ถ้าเป็นลูกผสมนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเขาหันไปด้านโน้นไซขนอยู่นะครับ ถ้าเป็นลูกผสมเนี่ยปากก็จะมีโหนกขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะพยายามแคปรูปแล้ววงไว้ให้นะครับผมเนี่ยนะครับบริเวณปากนะครับ แล้วก็บริเวณคอนะครับอ้าวหนีไม่ให้ความร่วมมือเลยนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอาแล้วนะครับก็ไล่มาจนถึงมุมบ้านแล้วนะครับก็น่าจะไม่มีทางไปแล้วนะครับ ก็หรือแม้แต่บริเวณขนคอเองนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับเขาจะมีเส้นนะครับมีเส้นที่เป็น อ่าเหมือนกับห่านจีนหรือห่านหัวสิงโตนะครับ แต่อย่างของผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูนะครับจะไม่มีเส้นนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยครับด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ คอเขาจะเป็นสีเสมอทั้งคอนะครับ เห็นไหมครับ ดูตัวผู้ด้านหลังก็ได้นะครับ สีจะเป็นสีเสมอนะครับทั้งคอนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียนะครับ แล้วก็ ปากก็จะไม่มีโหนกขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็จะไม่มีเลยนะครับรวมถึงสีปากเองเนี่ยก็จะ ค่อนข้างจะสีเข้มออกไปทางส้มแดงนะครับผมไม่ใช่ออกไปทางเหลืองนะครับ เนี่ยนะครับ ของผมเนี่ยเป็นสายเก่านะครับเป็นสายของ ซี พี นะครับผมก็จะสีเข้มนะครับก็จะสีเข้ม แล้วก็ รูปร่างก็จะไม่ได้ใหญ่โตมากนะครับเหมือนกับลูกผสมที่เป็น หัวสิงโตมานะครับบางเพื่อนๆบางท่านนะครับเห็นห่านตัวใหญ่นะครับมีคางนะครับ บางที อาจจะไม่ได้เป็นโทเลาผสมกับ ใจแอนนะครับแต่อาจจะเป็นโทเลาผสม หัวสิงโตนะครับเพราะว่าเพื่อให้ได้ตัวใหญ่แล้วก็มีคางนะครับ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับเลี้ยงห่านแล้วนะครับก็อยากให้ศึกษาสายพันธุ์นะครับให้ให้เข้าใจมีความเข้าใจนะครับว่า สายพันธุ์นี้มีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับผม นี่นะครับผม สีคอเนี่ยค่อนข้างจะจะเห็นได้ชัดนะครับ ว่าเขาจะสีคอเดียวทั้งรอบคอเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลูกผสมเนี่ยเขาจะมีเส้นนะครับมีเส้นตลอดความยาวคอนะครับถ้าเพื่อนๆ อ่า อยากจะสังเกตว่าเป็นยังไงนะครับก็ลองดูห่านจีนหรือห่าน หัวสิงโตสีเทานะครับคอด้านหลังกับคอด้านใต้ท้องคางนะครับ ไล่ลงมาถึงหน้าอกนะครับเขาจะเป็น คนละสีกันนะครับแต่ถ้าเป็นห่านโทเลาเนี่ยเขาจะเป็นสีเดียวกันอย่างนี้นะครับอย่างที่ผมให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ขยับนิดนึงให้โชว์คอนิดนึงนะครับ ก็จะมาอธิบายนะครับ คร่าวๆนะครับ บางคนเห็นว่าเอ้มีคางนะครับโอ้แสดงว่าผสม ใจแอนมาหรือเปล่านะครับบางทีนะครับไม่ใช่นะครับผสมหัวสิงโตนะครับเพราะว่าหัวสิงโตเขาจะตัวใหญ่นะครับ ก็จะทำให้ได้ห่านที่ตัวใหญ่นะครับ บางคนก็ถูกใจว่าโอ้ห่านตัวใหญ่มีคางนะครับ ลองสังเกตดูดีๆครับต้องดูหลายๆอย่างนะครับการซื้อห่านนะครับไม่ใช่แค่มีคางก้นย้อยนะครับ ไม่ใช่แค่สีเทาปากส้มนะครับ ต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับ ก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะ ขออธิบายกันคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกด subscribe นะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ